ข่าวดีสำหรับคนอารมณ์ขุ่นเคือง ในบางประเทศคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ยิ้มในรูปถ่ายใบขับขี่ของคุณ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวไปข้างหน้าทำให้มีระบบขั้นสูงใหม่ที่ถ่ายภาพใบขับขี่ และไม่ใช่แค่ภาพถ่ายสองมิติธรรมดา ระบบจะวิเคราะห์ส่วนต่างๆบนใบหน้าของคุณ และเข้ารหัสข้อมูลเพื่อให้ซอฟต์แวร์จดจำใบหน้า สแกนใบหน้าของคุณได้ง่ายขึ้น คุณต้องทำหน้าเฉยๆ คุณอาจถูกขอให้ถอดแว่นตาออกหากคุณสวมแว่นตา อ๋อ ถ้าให้ถ่ายรูปคู่กับกาแฟสักถ้วย จะเรียกว่าเป็น mug shot หรือเปล่านะ พาสปอร์ตมีเพียงสี่สีในโลก น้ำเงิน แดง เขียว และดำ เฉดสีแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วเป็นเพียงสี่สีเท่านั้น ไม่มีข้อบังคับอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสีที่ควรจะมีของหนังสือเดินทางของประเทศใดประเทศหนึ่ง ประเทศต่างๆเลือกใช้สีเหล่านี้โดยเฉพาะเฉดสีเข้ม เพราะดูเป็นทางการมากกว่า จริงๆ ถ้าพรุ่งนี้สหรัฐจะออกหนังสือเดินทางสีเหลืองสดใสก็ทำได้ ถ้าพวกเขาต้องการ แต่หนังสือเดินทางสีเหลืองอาจดูไม่หรูหรานักถึงอย่างนั้นพาสปอร์ตของอเมริกาก็ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินมาโดยตลอด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด พวกมันมีสีน้ำตาล แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ก็กลายเป็นสีแดง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียว และเพิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นี่เองที่สีหนังสือเดินทางถูกกำหนดให้เป็นสีน้ำเงิน แต่ทำไมต้องเป็นสีน้ำเงินล่ะ สีของหนังสือเดินทางตอนนี้เป็นสีเดียวกับด้านที่เป็นดาวในธงชาติอเมริกาเมื่อพูดถึงสี เหตุผลที่ลูกเทนนิสเป็นสีเหลือง ตอนแรกมันเป็นสีดำหรือสีขาว และสีขึ้นอยู่กับสีของสนาม แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สหพันธ์เทนนิสนานาชาติได้กำหนดให้ใช้ลูกบอลสีเหลืองที่เรารู้จักในปัจจุบัน สีเขียวแกมเหลืองสดใสเป็นสีที่สายตามนุษย์มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด คนดูเทนนิสทางทีวีเห็นลูกบอลสีนี้เร็วมาก เฉดสีนี้เรียกอีกอย่างว่าสีเหลืองออปติก มักใช้สำหรับเป็นป้ายบอกทางในอเมริกา นั่นไง ดูสิ รถโรงเรียนเป็นสีเหลืองด้วยเหตุผลคล้ายคลึงกันเพื่อให้มันโดดเด่น ดวงตาของมนุษย์มีแนวโน้มที่จะจับสีเหลืองได้มากกว่า เอาเป็นว่าอย่างสีแดง สีเหลืองยังมองเห็นได้ในความมืด ในหมอก และในวันที่ฝนตก สีของรถบัสไม่ใช่สีเหลืองจริงๆ แต่ก็เป็นสีส้มเล็กน้อยเช่นกัน เฉดสีนี้ยังมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สีเหลืองรถโรงเรียนอเมริกาแบบมันเงา หูย เช่นเดียวกับรถแท็กซี่ที่เป็นสีเหลืองเพื่อให้คุณมองเห็นได้ง่ายแม้ในวันที่ฝนตก ยางที่ใช้ทำยางรถเป็นสีขาวขุ่น แต่เพื่อให้ยางแข็งแรงขึ้นและเพิ่มความทนทาน ผู้ผลิตจึงเพิ่มคาร์บอนแบล็กทำให้ยางมีสีประจำตัว คุณอาจสังเกตเห็นเส้นยางเล็กๆ บนยางรถยนต์หรือจักรยาน สิ่งที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับพวกมันคือ พวกมันไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย มันเกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการผลิตยาง อย่างแรกเลย ยางผสมกับคาร์บอนแบล็กแล้วใส่ในแม่พิมพ์ยาง จากนั้นจึงกระจายไปทั่วแม่พิมพ์ภายใต้ความกดอากาศสูง แต่การจะทำยางรถยนต์ที่ดีได้นั้น คุณต้องเกลี่ยยางให้ครอบคลุมพื้นผิวของแม่พิมพ์ โดยไม่ทำให้พื้นที่ขาดหายไป แต่มีปัญหาคือฟองอากาศก่อตัวขึ้นระหว่างแม่พิมพ์กับยางได้ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นและอากาศส่วนเกินสามารถออกไปได้แม่พิมพ์ยางจึงมีรูเล็กๆอยู่เต็มไปหมด ยางบางส่วนเข้าไปในรูเหล่านี้และเมื่อยางพร้อมและถูกดึงออกจากแม่พิมพ์ยางจากรูก็จะกลายเป็นเส้นเล็กๆเหล่านั้นไม่มีใครใส่ใจมากพอที่จะดึงออกเพราะนั่นหมายถึงงานเพิ่มไงล่ะและเส้นเหล่านั้นก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายอะไรแล้วไงล่ะเนอะถึงจะมียางเป็นขนๆจริงไหมคนส่วนใหญ่ไม่ชอบเสียงของตัวเองสมัยนี้เราส่งข้อความเสียงมากมายเราก็รู้สึกโอเคขึ้นแต่เมื่อสิบปีที่แล้วผู้คนมักตกใจทุกครั้งที่ได้ฟังการบันทึกเสียงของตัวเอง มีศัพท์เก๋ๆสำหรับการไม่ชอบเสียงของตัวเองด้วยการเผชิญหน้ากับเสียงปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องปกติมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณได้ยินเสียงของคุณเองแตกต่างออกไปและคุ้นเคยกับมันเสียงที่แท้จริงของเสียงของคุณจะสูงและมีความแตกต่างโดยรวมนอกจากนี้เมื่อคุณฟังเสียงที่บันทึกไว้คุณจะได้ยินอารมณ์มากขึ้นนั่นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามจะสื่อเสียงของคุณอาจบอกสิ่งที่คุณไม่ต้องการเปิดเผยก็ได้ การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าผู้คนให้ความสำคัญต่อเสียงมากขึ้นเมื่อรู้ว่าเป็นเสียงของพวกเขา คนที่ได้ยินการบันทึกเสียงของตัวเองท่ามกลางการบันทึกเสียงอื่นๆและไม่รู้ว่าเสียงไหนเป็นเสียงของพวกเขาให้คะแนนเสียงของตัวเองสูงกว่า ฉันน่ะเหรอ อืม ไม่แน่ใจว่าชอบเสียงไหนที่สุด เสียงนี้ อืม
เสียงนี้
อืม เสียงนี้ อืม ฉันไม่ได้ชอบเสียงไหนเป็นพิเศษเลย ตอนนี้เราพูดถึงไหนแล้วนะอ๋อ ลองดูอลูมิเนียมฟอยล์สิ ด้านใดด้านหนึ่งเป็นมันเงาเสมอ และอีกด้านจะค่อนข้างมัว เมื่อฟอยล์ถูกผลิตออกมา มันจะถูกรีดด้วยลูกกลิ้งพิเศษ แต่กระดาษฟอยล์บางมาก จนลูกกลิ้งอาจทำให้มันฉีกขาดได้ง่าย เพราะงั้นพวกเขาจึงรีดทีละสองชั้นในแต่ละครั้ง ด้านที่หันเข้าหาลูกกลิ้งจะมันเงา และด้านที่หันออกจะมัว น้ำอัดลมแบบกระป๋องและขวดมีรสชาติแตกต่างกัน นักเคมีกล่าวว่าเป็นเพราะกระป๋องอลูมิเนียมชั้นโพลิเมอร์ที่ดูดซับรสชาติของน้ำอัดลมบางส่วน และขวดพลาสติกมีสารเคมีบางชนิดที่เติมอะซิตัลดีไฮด์ลงในเครื่องดื่มได้ อะซิตัลดีไฮด์นั่นคือคำลับของวันนี้ มันเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นเมื่อพลาสติกหลอมละลาย นอกจากนี้ยังเปลี่ยนรสชาติของน้ำอัดลมได้เล็กน้อย เมื่อคุณดื่มน้ำอัดลมจากขวดแก้ว รสชาติจะใกล้เคียงกับรสที่ควรจะเป็นที่สุด คุณได้ยินเพลงใหม่ที่คุณชอบ ต่อไปนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณเริ่มฟังมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวัน มันจะดำเนินต่อไปจนกว่าคุณจะเซ็งแล้วเบื่อจนหยุดฟังเลย สาเหตุหลักที่มันเกิดขึ้นนั้นแน่นอน เพราะคุณชอบฟังเพลงนั้นและอยากฟังมันอีก แต่มีสาเหตุอื่นอยู่ด้วย ยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่ ยิ่งคุ้นเคยกับเพลงมากเท่านั้น ในไม่ช้าคุณจะคาดเดาทำนองและเนื้อร้องได้ คุณจะร้องตามได้ ตอนนี้การฟังเพลงกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น แต่สมองของคุณชอบความท้าทาย เมื่อคุณรู้จักเพลงแล้วก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจอีกต่อไป คุณไม่มีอะไรใหม่ให้เรียนรู้ และจู่ๆมันก็คาดเดาได้เกินไป คุณเบื่อมัน แล้วก็ไม่อยากฟังมันอีกต่อไป พระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างเหมือนกัน พระอาทิตย์ตกหรือขึ้นจากขอบฟ้า ถึงอย่างนั้นก็ดูแตกต่างกันเล็กน้อย แม้ว่าคุณจะบอกไม่ได้เสมอว่าความแตกต่างนี้คืออะไร สาเหตุหลักคือในช่วงท้ายของวัน อากาศมีมลพิษมากขึ้น มันมีอนุภาคขนาดเล็กกว่าที่กระจายแสงแตกต่างจากตอนพระอาทิตย์ขึ้น นอกจากนี้ยังมีวิธีสังเกตพระอาทิตย์ขึ้นปลอมในภาพยนตร์อีกด้วย บางครั้งผู้สร้างภาพยนตร์มักขี้เกียจตื่นแต่เช้าเพื่อถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นจริงๆ เพราะงั้นพวกเขาจึงถ่ายพระอาทิตย์ตกแทนแล้วก็ย้อนภาพกลับ แต่มีข้อเสียคือในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นจริง ดวงอาทิตย์เคลื่อนขึ้นและไปทางขวา แต่ช่วงพระอาทิตย์ตกดินมันจะเลื่อนลงมาทางซ้าย เพราะงั้นเมื่อผู้สร้างภาพยนตร์บันทึกพระอาทิตย์ตกและย้อนภาพ ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนไปทางซ้ายแทนที่จะขึ้นและไปทางขวา คุณชอบจับผิดหนังเหมือนกันใช่ไหมล่ะ บางคนมีรอยคล้ำใต้ตาเวลาเหนื่อย นั่นเป็นเพราะผิวใต้ตาบางมาก และหลอดเลือดก็อยู่ใกล้ผิวมากนั่นเอง หากคุณอดนอน ผิวของคุณจะซีดลง และหลอดเลือดก็จะมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คุณจึงเห็นรอยคล้ำเหล่านั้นปรากฏผ่านผิวหนังได้ นอกจากนี้เมื่ออายุมากขึ้น ผิวจะบางลงตามธรรมชาติ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้สูงอายุมักจะมีรอยคล้ำบ่อยขึ้น แต่ถ้าคุณยังอายุน้อยก็พยายามนอนหลับให้มากขึ้น ทุกคนฝันแม้แต่คนที่อ้างว่าไม่เคยฝันก็ยังฝัน พวกเขาแค่จำความฝันตัวเองไม่ได้ อันที่จริงเป็นการยากที่จะจำความฝันของคุณเมื่อคุณตื่นขึ้น นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้มากนัก แต่พวกเขาบอกว่าคนฝันระหว่างช่วงการนอนหลับระยะหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาที ในช่วงเวลานี้บุคคลมีอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น และความดันโลหิตสูงขึ้น สมองของคุณก็มีพฤติกรรมเช่นเดียวกับเมื่อคุณตื่น ถ้าคนคนหนึ่งตื่นขึ้นขณะเข้าสู่ระยะการหลับนี้ พวกเขาจะจำสิ่งที่พวกเขาฝันถึงได้ อย่างน้อยก็ในบางครั้ง ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ความฝันจะค่อยๆหายไปจากความทรงจำของคุณ และคุณจำไม่ได้อีกแล้วด้วยบางครั้งผู้คนก็จำความฝันของตนได้ในภายหลัง ในกรณีที่พวกเขาเห็นบางสิ่งที่กระตุ้นความทรงจำนี้เท่านั้น ตัวอย่างเช่น คุณสังเกตเห็นปลาสีเหลืองในตู้ปลา และทันใดนั้น คุณก็จำได้ว่าคุณกำลังฝันว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนและดำน้ำตื้น ก่อนที่จะถูกฉลามจู่โจมไง อันหลังล้อเล่นนะ